ตอนนี้คุณพัฒอยู่กับเราในสายครับสวัสดีครับพัฒ
ครับผมพี่ป๋อง
อ่าฮะ พัฒพี่ป๋องถามก่อนเลยว่าพี่ป๋องอ่านถูกต้องไหม
อ่านผิดนิดนึงพี่ผิดนิดนึง
ต้องอ่านว่า
อีซินเฮียนพี่
อีซินเฮียนไม่ใช่ว่าอีซินเฮียนนะ
ใช่ ไม่ครับเฮียนที่เหมือนกับเฮียนเตียนนะครับ
อ๋อเฮียนเตียนนะอีซินเฮียนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะมันคือชื่อจำเพาะหรือมันคือชื่ออะไรอ่ะ
ครับ คือจริงๆแต่ก่อนผมก็งงนะเพราะว่าเราเป็นคนกรุงเทพอะนะครับพอไปอีสานแล้ว
ครับ เออ ครับ
เขาเรียกกันทีนี้พอมาเล่าให้คนรู้จักฟังเขาบอกอ๋อที่บ้านผมก็มีที่บ้านผมก็มี
เออ ฮะ
อ่าอ่า หลายๆที่เขาก็เรียกกันว่าอีซินเฮียนนะสำหรับคนอีสานใช่ครับ
ครับ เหรอ เอออ่าฮะ
แต่ทีนี้ผมแปลตรงตัวนะอีซินเฮียนก็หมายถึงผู้หญิงที่นุ่งผ้าซิ่นสั้นๆเออ
ครับ อ๋อผู้หญิง
คิดว่าอย่างนั้นนะ
ผู้หญิงที่นุ่งผ้าซิ่นสั้นๆอ๋อเหรอ
คิดว่าอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไอตัวจริงๆมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น
อา เอาเหรอฮะ
แต่คือคนเขาเรียกอย่างนั้นใช่พี่
เอออยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงฮะ
คือตอนนั้นอ่ะผมบวชอยู่นะครับเมื่อสักตอนนี้ผม28ก็น่าจะประมาณ24 25ประมาณเนี้ยครับผมไปบวชแล้วก็เรียนวิชาอาคมอย่างนี้ด้วย
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วผมไปที่หนองบัวลำพู
หือ อืม ครับ
ทีนี้ไปเนี่ยช่วงนั้นมันเป็นหน้าร้อนนะครับผมก็รู้สึกมันร้อนมากก็เลยชวนเด็กวัดนะประมาณ
อืม ครับ
4-5 คนไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำทีนี้มันมีฝายหมู่บ้านของตามภาคอีสานนะครับแต่หมู่บ้านก็จะมีฝายหมู่บ้านนะครับ
อืมอืม ครับ อืม
ก็ลงไปเล่นเนี่ยน้ำประมาณแค่อกผมเองนะ
ครับ อา
ผมเล่นอยู่ตั้งแต่ประมาณ บ่ายโมง
ครับ
จนถึงประมาณ 5 โมงเย็นนะ
อืม
เราก็คิดว่าโอเคก็คงจะพอเวลาก็คงจะกลับแล้วทีเนี้ยก็เลยบอกให้เด็กๆขึ้นฝั่งไปก่อนผมอยู่ประมาณกลางสระก็คิดว่าเดี๋ยว
อืม
จะว่ายน้ำขึ้นฝั่งแล้ว
ครับ
ระหว่างที่เราเล่นเนี่ยผมเดินเล่นจนรอบสระแล้วเนี่ยเคยได้ยินคนเขาคุยกันชาวบ้านคุยกันว่าที่เนี่ยฝายที่เนี่ยมันถูกขุดโดยผู้ใหญ่2
อืม
คนคนแรกเนี่ยจะขุดตื้นประมาณหน้าอก
ครับ อืมอืม
คนที่สองเนี่ยขุดลึกประมาณว่าประมาณ
ครับ
10 เมตรได้
อาๆครับอืม
เหมือนเป็นสองขยักอะพี่มันเป็นเหวลงไปอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แต่เราเดินมาทั่วเราก็ยังไม่เจอตรงนี้แล้วว่าเป็นเหวนะมันคือมันกว้างมากทีนี้เสร็จ
ครับ
ความเป็นไปได้คือ ผมเดินอยู่เนี่ยแทนที่จะเข้าถึงฝั่งแล้วอยู่ๆพื้นมันหายไปพี่
อืม ครับ อืม
เอามันกลายเป็นน้ำลึกลงไปเลย
ครับ
แล้วก็เลยคิดว่าสงสัยจะเดินมาเหยียบตรงที่มันเป็นเหวนี่แหละมั้ง
อืม อะฮะ
ก็เลยปล่อยตัวลงดูเพื่ออยากจะรู้ว่ามันจะลึกแค่ไหนนะครับ
ครับ อืม อืม
มันก็พอเราปล่อยลงไปสักพักนึงอะมันก็ประมาณ5 นาทีแล้วมันมืดๆแล้ว
อา ครับ
เราไม่เห็นอะไรแล้วพระอาทิตย์ก็ไม่เห็นอย่างเงี้ยเราก็เลยตะกายตัวเพื่อจะขึ้นมาบนผิวน้ำนะฮะ
อืมเออ ครับ
ระหว่างที่ตะกายขึ้นมาเนี่ย จะถึงผิวน้ำแล้ว
อืม
คอพ้นน้ำขึ้นมาแล้วเนี่ย
อือฮึ
มันมีความรู้สึกเหมือนมีมือคน
ครับ
5 นิ้วเลยพี่
อืม
จับที่ขาผมแล้วดึงลง
หือจับขาแล้วดึงลงเหรอ
จับขาแล้วดึงลง
อืมครับ
ทางที่นี่มันอยู่ใกล้ๆฝั่งแล้วที่เราเดินลงมาแท้ๆเนี่ย
อืม ครับ
น้ำแค่หน้าอกเนี่ยแต่พื้นมันหายไปไหน
เออ
มันดึงเราลงพอดึงเราลงสิผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะความตกใจหรือเปล่าก็เลยตั้งสติ
เออ
ตะกายขึ้นมาใหม่
ครับ
มันก็ดึงลงอีกทีเนี้ยมันก็ความรู้สึกนั้นนะพี่คือเหมือนรู้เลยว่าคนจะตายมันเป็นยังไงเพราะว่าพอเราตะกายขึ้นน้ำมันก็เข้าคอ
เออ ครับ อืม
จะตะโกนเรียกเด็ก มันก็ฝั่งมันก็ห่างออกไปอย่างเงี้ยเหมือนเขาดึงเราออกมาฝั่งมันก็ห่างมากก็เลยแบบ
อ้อ ครับ อืม
ตัดใจแล้วคิดว่าคงต้องมาตายที่นี่แล้วละมั้งอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยปล่อยตัวเลย
อืมๆ ครับ อืม
ปล่อยแขนปล่อยขาอ้าแขนอ้าขาเลย
ครับเออ
แล้วตอนนั้นที่ผมบวช พระอาจารย์ที่ผมไปเรียนกับท่านนะท่านให้ตะกรุดมาดอกหนึ่ง
ครับ อืม
มัดไว้ที่แขนเหมือนนักมวยครับ
ครับเออ
มันก็มีเสียงคนพูดกับผมว่า
ๆครับ
ถ้าตะกรุดเนี้ยหลุดตายนะ
เดี๋ยวนะเสียงพูดคือเสียงของ
มันเหมือนเสียงของ มันเหมือนเสียงคนแก่พูดแต่ผมไม่รู้ว่ามาจากไหนนะบอกว่าถ้าตะกรุดนี้หลุดตายนะ
อืมครับ อาๆ ครับ อืม
และไอ้ตะกรุดเนี้ยมันก็ค่อยๆเลื่อนหลุดลงมาจนถึงข้อแขนผมนะ
อืม อืม
ผมก็เลยเอามือกำไว้แล้วผมก็
ครับ
ตัดใจว่าถ้าตายก็ตายว่าอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยตัวหงายท้องขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆหายใจปรากฏว่ามันลอยขึ้น
อืม ครับ
ตัวเรามันลอยขึ้น
อ๋อ อืม
ตามสรีระร่างกายของคนถ้าเราปล่อยตัวแล้วหงายท้องขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ อา
แล้วเราหายใจเข้ามันมีออกซิเจนมันก็จะลอยขึ้น
ๆครับ อืม
พอมันลอยขึ้นผมก็เลยเอามือ วักน้ำเข้าฝั่ง
ครับอืม
พอเข้าฝั่งปุ๊บผมก็เลยกลับไปถึงวัดนะก็เลยเด็กๆก็ถามว่าเอ้าทำไมพระอาจารย์กลับมาช้าจัง
ครับ อืม
ผมก็ยังไม่พูดอะไรก็จน
ครับ
โยมคนแก่ๆเขามาถือศีลที่วัดนะครับผมก็เลยถามว่าเอ๊ะตรงที่ผมไปเล่นสายน้ำเนี่ยมีคนตายไหม
อืมอืม ครับ อืมๆ
เขาถามว่ามีอะไรหรอก็บอกว่าผมมาไปเล่นอยู่ตรงนั้นมันจะมีต้นมะเดื่อต้นหนึ่ง
ครับ
ผมบอกเนี่ยผมไปเจอคนน่ะดึงขาผมที่ต้นมะเดื่อตรงนี้
อืม ครับอือฮึ
เขาบอกว่าโอ้ ตายทุกปี
เหรออืม
แล้วก็เลยบอกว่าแล้วล่าสุดมีเด็กคนหนึ่ง
อา
ไปเล่นน้ำแล้วเพื่อนอ่ะเขาก็โดดลงไปก่อนแล้วเพื่อนเขาก็โดดตามลงไปเหมือนไปขี่ไปทับกันแล้วก็จมลงไปตายตรงนั้น
ครับ อา ครับ เหรอ
แล้วตายทุกปีทีนี้เสร็จผมก็บอกว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเขาบอกว่า
อือๆ
เป็นธรรมดาของคนที่มาต่างบ้านต่างเมือง
อืม
ต่อให้ไม่ใช่พระเป็นฆราวาสเหมือนกันถ้ามาต่างจังหวัดต่างอะไรเงี้ย
ครับ อืม
มาหาปลาหาอะไรในหนองเนี้ยจะเจอมันผมก็ถามไอ้ว่าที่ว่ามันนี่มันตัวอะไร
อืม หือ อือๆๆ ครับ
เขาบอกอีซินเฮียน
เรียกว่าอีซิ่นเหี้ยน
อีซินเฮียน
อืม
ผมก็ถามว่าแล้วมันเป็นยังไงอีซินเฮียน
เออ
เขาบอกว่าแล้วแต่คนจะเจอบางทีก็
ครับ
ดึงขาลงไปในน้ำบางทีก็เวลาไปหาปลาเนี่ยเห็นเป็นเหมือนปลาใหญ่วิ่งเข้าใส่ก็มี
เออ ครับ
หรือว่าเห็นเป็นพายน้ำเป็นฟองน้ำเขียวๆวิ่งเข้าใส่กลางคืนเนี่ยวิ่งเข้าชนเลยก็มี
อืม อืม ครับ
แต่พอผมไปเล่าให้หลายคนฟังเนี่ยผมสรุปโดยรวมว่าอีซินเฮียนมันน่าจะเป็นพายน้ำคิดว่านะ
อืมอืม เออผมก็คิดอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าลักษณะที่พัดเล่ามาเนี่ยความรู้สึกพี่เมื่อกี้ฟังนะไม่รู้ว่าเรียกไงนะแต่ในใจเราเมื่อกี้เนี่ยคิดว่าเป็นพรายป่ะ
ครับ พายน้ำเหมือนหินพายน้ำอะไรประมาณนี้แต่ต่างจังหวัดก็จะเรียกอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
พรายน้ำป่ะเออ ครับอืม ครับอือหือ
แล้วเสร็จพอผมกลับมาผมก็เลยบอกอ๋อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอเคในเมื่อเราอ่ะไม่ได้ไปทำอะไรคุณแล้วคุณมาทำเราก่อนใช่ไหม
อืม ครับ อืม
พรุ่งนี้ ผมจะไปสะกด
ครับ
พรุ่งนี้ถ้าเกิดมันสร้างความเดือดร้อนในคนแบบนี้
อืมอืม
ก็ไม่ต้องไปผุดไปเกิดกันจะไปสะกดที่โคนต้นไม้นั่นแหละ
ครับ อา
ก็เลยกลางคืนผมก็นอน
ครับ
ระหว่างที่นอนเนี่ยให้เด็กวัดมานอนอยู่2 คน
อืม
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยเด็กวัดก็เห็น
ครับ
มันอยู่ในสภาวะที่กึ่งหลับกึ่งตื่นประมาณตีหนึ่ง
อือฮึ ครับ
มันมีน้ำอ่ะพี่
อืม
ไหลเข้ามาจากใต้ประตูเรา
หือ อือๆๆ
ใต้ประตูกุฏิเราอ่ะมันมีน้ำไหลเข้ามา
ครับ อา
เราก็เลยสะกิดเรียกเด็กวัดว่า
ครับ
ให้มันตื่นแต่มันเหมือนขยับไม่ได้อะนะ
อืม อืม
มันไหลเข้ามาเสร็จแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นรูปเหมือนตัวคนเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้ผมพูดไม่โกหกเลยขึ้นมาเป็นรูปเหมือนตัวคนเลย
คือขึ้นมา ลักษณะน้ำที่ไหลเข้ามาเนี่ยนะ
ครับ
คือมันขึ้นมาเป็นเหมือนตัวคนเลยเหรอ
มันขึ้น เป็นตัวคนแล้วก็โถมใส่เราเลย
อืมครับ อืม
โถมลงมาใส่เราเลยตูมแบบโถมลงมาเงี้ย
ครับ อืม
ตอนที่ผมไปเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไปนอนต่างที่ต่างถิ่นนอนป่านอนอะไรก็แต่ผมจะครูบาอาจารย์ท่านจะสอนให้เอามีดหมอ
อาอาๆ ครับ อืม
ใส่ไว้ใต้หมอน
ครับ
ผมก็ตั้งสติก็หยิบมีดแทงสวนขึ้นไปเลย
เออ
มันก็หยุดชะงักแล้วมันก็หายเข้าไปใต้ประตูเหมือนเดิม
ครับ อืมๆๆๆๆ
แล้วก็เป็นเสียงแว่วมาว่าอยากซีล่องเบิ้งซื่อๆ
คือ
แปลเป็นไทยว่าอยากจะลองดูเฉยๆ
อา
อยากจะลองดูเฉยๆ
ครับ อื มๆๆๆ
นั่นแหละก็ หลังจากนั้นพอเช้ามาก็เลยไปที่โคนต้นไม้ก็ไปสะกดเขาไว้
ครับ อา สะกดยังไงอะพัด
ว่า สะกดตัวเนี้ยใช้มีดหมอนะครับ
ครับ
ทำเป็นตัวคาถา
อา
เขียนเป็นตัวคาถานะครับเรียกมันมาก่อนเรียกเลยด้วยคาถาอย่างเช่นนามะนางสมาโสยุทธโถยุทธถาแห่งนามะพระอาจารย์เจ้าพึงหมาย
ครับ อืม
ชื่ออีคนนี้ให้มาอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็
อืม
อักขระยันตังสันตังวิกลึงทะเลเขียนเป็นยันสี่
โอ้ครับ
แล้วกลึงมันไว้
อืม
อะไรประมาณนี้เขาจะให้มันอยู่ตรงนั้นคือไม่ต้องให้มันไป
โอ้ ครับ
รังควานคนอื่นเขาอีก
เออ
ตัวสำหรับไอ้ตัวผีชินเฮียนเนี่ยนะ
อะ ฮะๆๆ
หลังจากที่ผมทำมันก็ไม่เคยมาออกมาหลอกใครเขาอีกนะ
เหรอ
ครับแต่หลังจากวันนั้นอ่ะอันนี้คือหลังจากวันที่ว่าเอามีดแทงกันไปก่อนอ่ะก่อนที่จะเช้าอ่ะ
อืม ครับ
ผมไปที่นั่นอ่ะวัดเขาต้องการดินจะสร้างวัดพอดี
อา
มันก็เลยบอกว่าอยากซีล่องเมืองซื่อๆผมก็เลยว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมไม่ลองด้วยหรอกพรุ่งนี้โดนผมแน่
ๆครับ อืม อืม
มันก็ให้หวยผมมา3 ตัวนะ
อืม
ผมบอกแล้วพอ อีกวันหนึ่งอ่ะผมไปซื้อมันถูกจริงก็ได้เงินมาถมซื้อดินถมวัดนะ
ครับ ถมอืมอืมๆๆ
วัดทุกวันนี้วัดนี้ก็ยังอยู่แล้วผมก็ตั้งศาลไว้ด้วยตั้งศาลตั้งอะไรไว้ให้ด้วยว่าให้คนไหว้คนอะไร
ครับ ศาลเป็น ลักษณะไงศาลเพียงตา
ถูกพี่ถ้าเกิดศาลผีนะพี่จำไว้เลยศาลผีจะเป็นศาลเสาเดียวแล้วก็
อืม ครับ อ๋อเหรอ
เพียงตาเราเสมอตาเขาเรียกศาลเพียงตาศาลผีใช
แค่นั้นอืมอืมอืมอื่มอืม
ถ้าสี่เสาก็จะเป็นศาลเจ้าที่อะไรเงี้ย
ครับ อ๋อเหรอ
เสาเดียวถ้าเกิด อีกประเภทหนึ่งคือเจ้า
ครับ
พระภูมิ
อืมอืมครับ
เป็นความรู้นะ
อา
พระภูมิต้องอยู่เสาเดียว
ครับ
แต่ถ้าเป็นศาลผีจะเป็นศาลไม้เราธรรมดาเนี่ยแต่เพียงตาเรา
ครับ อืมอืมอืม
ครับ นั่นแหละหลังจากนั้นก็มันก็ไม่มีใครเจอนะแต่ก่อนคือเด็กไปเล่นต้องตายทุกปี
ครับ เหรออืม
ต้องตายทุกปี
ครับ
สำหรับอีซินเทียนนะฮะ
โอ้โฮเออ <chuckles> เดี๋ยวที่ผมหัวเราะผมสนุกไปกับสิ่งที่พัดเล่าให้ฟังส่วนตัวผมไม่เคยรู้จักน้องเป็นการส่วนตัวนะครับคือยังไม่เคยเห็นหน้าน้องแต่ผมเหมือนจำได้ลางๆว่าเหมือนเราเคยคุยกันนะครับ
ครับ ผมเคยเล่าไว้หลายเรื่องเพราะว่า
ใช่ไหมเพราะว่า
ช่วงที่ตอนผมไปบวชอะไรอย่างเงี้ย
เออๆครับ
ผมก็จะชอบไปหาเรียนพวกนี้แล้วผมก็จะเจอประจำอย่างที่เนี่ยผมเจอถึง
เนี่ยพี่อยากถามนี่แหละ
2-3 คน
เออทำไมถึงเลือกเรียนแบบนี้แล้วก็อายุดูแล้วก็ยังไม่เยอะเท่าไรแต่ว่าเมื่อกี้นี้เรื่องของการสวดมนต์บทคาถาท่องดูคล่องมากเลยอะครับ
ครับ ครับ ที่ชอบเพราะว่าเคยพอเราไปต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ ครับ
เจอหลายๆคนที่เขาเดือดร้อนเรื่องพวกนี้
อาๆๆ
แล้วเขาก็ไปโดนคนนั้นหลอกโดนคนนี้หลอกแล้วเราเองเนี่ยก็เลยแบบสงสาร
ครับ อืม
ก็เลยมีความสนใจทางด้านศาสตร์พวกนี้
ครับ
ก็เลยไปขอเรียนหาเรียนวิชาต่างๆมาสำหรับไปช่วยคนนั้นช่วยคนนี้เขา
อาๆ
ผมเรียนมาทั้งหมดทั้งเป็นทั้งสายดำสายขาวผมเรียนมาหมด
ครับ โอ้เหรอครับเรียนมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ ผมเรียนเอาจริงๆอ่ะผมเรียนตั้งแต่สมัยผมเป็นเณรตั้งแต่ผม
อืม
12 ตอนนี้ผม28เข้าไปแล้ว
ครับ ใช่ๆอายุยังไม่เยอะเลยนะ
28ละ
เออๆครับแต่ดูคล่องมาก
จริงๆผมไปร้านเดอะช็อคบ่อยมากนะ
เออวันไหนมาร้านพี่แนะนำตัวหน่อยสิพี่อยากเจอหน้าเพราะว่าเราเหมือนเราเคยคุยกันจำได้แล้วก็วิธีการเล่าของเขาเนี่ยผมรู้สึกสนุกไปกับเขาทุกครั้งเลยนะเวลาที่เขามาเล่าอ่ะคืออันนี้ผมเรียนตามตรงนะพัดนะคือพี่อ่ะไม่ได้มีความรู้ความสามารถนะครับคือแล้วพี่ก็ไม่ได้เจออย่างที่พัดเจอก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงอะไรเงี้ยอันนี้เรียนด้วยความเคารพนะแต่ว่าพี่จะเปิดใจพี่แล้วก็จะไม่ได้มีกำแพงตั้งนะแต่พี่จะฟังเอาสนุก
ได้พี่ ครับ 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 ครับครับครับ ครับ
คือเวลาใครโทรมาเล่าแล้วพี่จะสนุกไปกับเรื่องเล่าเนี่ยพี่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงไม่จริงแต่รู้ว่าเฮ้ยโอ้สนุกการเจอแบบนี้เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอการแบบว่าสะกดวิญญาณอ๋อทำแบบนี้เหรอ
ครับ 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 จริงๆมันมีหลายเรื่องวิธีสะกดก็มีเยอะต้องใช้
เออครับ เออ
มันแล้วแต่ว่าไอ้ผีที่เราเจอมันเป็นประเภทไหน
ครับ เออ
ถ้าอย่างผีตายทั้งกลมก็ใช้เหล็กขนาดมันเหล็กขนาดเหมือนตะปูอะพี่
ครับ อืม
ตอกมัน
ครับเออ
ตอกฝ่ามือตอกหน้าผากมันอะไรประมาณเนี้ย
ครับอืม
มันจะมีวิธีเยอะแยะมากมายส่วนในการบอกว่าอยากเห็นผีไม่ยากฮะ
เหรอ เออ
ทำสมาธิแน่
ครับ
นิ่งๆนะหลับตาทำสมาธินิ่งๆแล้วคิดจนคิดว่าเรามีกำลังใจแล้ว
อืมอืม ครับ อา
ภาวนาครับว่าสุปินานัง
อา
ใครที่ฟังอยู่รายการนะถ้าบอกว่าโอ้ยโม้หรือเปล่า
ครับ เออ
ได้อยากลองนี่พี่ว่าคาถาเนี้ยสุปินานัง
อืม อืม
พี่ทำสมาธิให้ใจเราคิดว่าใจกำลังใจเราแน่แล้วหลับตาทำสมาธิหายใจเข้าออกลึกๆเนี่ย
ครับ อืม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  ครับ
แล้วลองลืมตาดู
อา
แต่ว่า ผมเตือนก่อนว่าให้ทำสตินิ่งๆนะ
ครับเพราะถ้าไม่นิ่งอะ
เพราะ เพราะถ้าไม่นิ่งเวลาเราเห็นเนี่ยพี่มันจะเตลิด
เหรอ
มันตกใจ
แล้วถ้าสมมุติว่าเตลิดแล้วเนี่ยพัดอยู่ตรงนั้นพัดสามารถดึงให้เขากลับมามีสติได้ไหม
เพราะว่าส่วนไอ้ โอ้ผมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นไม่เคยไป
อ๋อเหรอ
คำว่าเตลิดหมายความว่า
ครับอืม
เขาไปเห็นในสภาพของวิญญาณของภูตผีที่มันตาย
อ่า ครับ อืม
บางทีมันก็มาในสภาพที่มันโอเค
ครับครับ
บางตัวมันมาในสภาพที่มันจำได้ว่าตอนมันตายมันมีแค่เนี้ย
อืมอืมอืม ครับ
มันก็มาแค่เนี้ย
เหรอเฮ้ยพี่อยากเจอน้องนะเออขออนุญาตเรียกน้องก็แล้วกันเพราะว่าอายุต่างกันเยอะกว่าฟังผม 52แล้วน้องประมาณสัก28
ครับ
29นะครับน้องบอกว่าไปที่ร้าน
ครับจริงๆผมเมื่อวานก่อนผมก็เพิ่งไปมาผมยังเจอพี่ขวัญเลยใช่ผมไปกินเดอะช็อคอาทิตย์หนึ่งประมาณ
เอาเหรอ อ๋อเจอ
2-3 หนอ่ะ
อ๋อเหรอเออวันไหนเจอคือพี่อะชอบนั่งอ่านหนังสืออยู่หลังร้านถ้าเกิดวันไหนมาแล้วไม่เจอพี่ลองถามน้องก็ดูว่าพี่ป๋องอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออขอเจอหน้าหน่อยไม่มีอะไรแล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยววันหน้าวันหลังถ้าเกิดเจอกันแล้วรู้จักกันแล้วเนี่ยอาจจะชวนไปเดินสายกับพี่หน่อย
อ๋อ ครับครับ โอ้ยได้สบายเลยพี่
ไปเดินสายแล้วก็ลองสื่อสารลองทำไงก็ได้ที่เรามีความรู้ความสามารถเนอะ
จริงๆตัวผมเองอ่ะจริงๆตัวผมเองผมเคยมี
ครับ
คนรู้จักเป็นคนไต้หวันนะ
อ่า ครับ
แล้วพาผมไปสมัยผมเป็นพระผมยังโทรไปขอ
อืม ครับ
location จากทาง The Shock เลยเขาแนะนำผมไปที่
เอาเหรอ อ่า
โรงพยาบาล
ครับ
ที่เด็กทำแท้งอะครับแถวพหลโยธินน่ะ
อ่า ครับ
ผมก็ยังพาไปเขาแต่เขาไปออกรายการของไต้หวันนะ
เอาเหรอเออเอาเอาเอา
ใช่รายการ Cash 2
ครับเดี๋ยวลองดูพัดคือพี่ไม่ซีเรียสครับแค่กะว่าฟังพัดเล่าแล้วดูเหมือนเขาจะเป็นดูเมื่อกี้เขาท่องปึ้งปังปึ้งปังดูแบบคล่องมาก
โอ้ย
เออเดี๋ยวลองดูเกิดว่าไปแล้วเกิดไปกับพี่ขวัญไปกับพี่เก่งไปกับน้องๆทีมงานแล้วลองสื่อสารซิว่ามันสามารถจะ
จริงๆ พี่อะไรนะ
อืม
พี่อะไรผมเคยโทรไปเล่าเรื่องที่ผีผูกคอตายที่แถวคลอง8หรือคลอง 12แล้วให้พี่เขาไปรถสำรวจผีไปดูครับ
ครับ อ่า ครับ สักอย่างเนี่ยผมจำได้เรื่องนี้แหละเออเออ
ที่เป็น ที่เป็นผีผูกคอตายอ่ะ
ครับ อืมอ่ะเดี๋ยวลองดู
คือถ้าจะไปจริงๆผมแนะนำไปที่มันมีจริงๆอย่าไปไอ้ที่แบบโอ้บ้านร้างที่แบบเขาเล่าลือไม่ต้องพี่ฉันอยากเจอผีไปประชา
ครับ เอาเอาเอาเออ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันถ้ามีโอกาสได้เลยน้องพัทยังไงขอบคุณมากนะนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะได้ครับผมมีโอกาสได้เจอกันนะครับ
ครับ ได้ครับ ครับ ครับผมครับครับ
ครับผมขอบพระคุณครับพัทสวัสดีครับ
ครับครับ